วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่เหลือกันนะคะแล้วทางการติดต่อนะคะ G A A L สามสามแปดเจ็ด R นะคะ หรือถ้าอยากรู้ข้อมูลแบบนี้นะคะก็ไปถามในไลน์นี้นะคะ เราจะไม่บอกในคลิปนะคะ ถ้าแบบโอนยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เราจะไปทักมาในไลน์ได้นะคะ พวกยี่สิบบาทนะคะ ก็จะมีเยอะนะคะ มีพวกบันโมจินะคะ <laughs> หรือเปล่า มีสองหน้าบันโมจิ มีสองหน้านะคะ ต่อไปก็เป็นใบ แล้วก็เป็น ปังปอนนะคะ มีปังปอน ปังปอนราดซอสนี่ อันนี้เป็นปังปอนราดซอสเหมือนกันนะคะ แต่นิ่มสโลแล้วก็ปังปอนคาบินะ นี่นะคะปังปอนคาบิ ก็คัพเค้ก เอ้ยไม่ใช่คัพเค้ก เขาเรียกว่า อันนี้นะคะ เอ้ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันคือ อะไรนะคะ ก็ เรียกว่าเค้กมินิเหมือนกันนะคะ เป็นอะไรกว่าพวกอะไรนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนี้เราก็รับ รับมา เท่ากันกับอันนี้นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็คือมันเล็กนะ แต่มันสโลว์นะคะ ก็นี่นะก็มีเยอะอยู่นะคะ มีหน้านี้ด้วย มีหน้าปอมปอมบูรินด้วยนะคะ ไม่รู้ มันมีอยู่สองอันนะ ที่เรารู้ อ่าน่า แต่หน้านี้จะนิ่มกว่านะคะ ก็ ก็เป็นอันนี้นะคะ ก็เป็น ปังดาว นี่นะคะ มีเยอะนะคะตรงนี้ อันนี้เราใส่ถุงใหม่ให้เพราะถุงมันขาดแล้วถุงมันเอามาให้ไม่ดีนะคะ มีอยู่สองอันนะคะ พวกนี้เป็นราคา ยี่สิบ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโรพวกรอยัลซอฟกับ เอ่อ อะไรนะ ปลาทายากิ นี่ปลาทายากิอะ เปลี่ยนให้ใหม่อีกแล้วนะคะ เพราะถุงมันขาดแล้วเวลาบีบมันแบบเนื้อมันจะแบบแปลกๆค่ะ ก็เปลี่ยนถุงให้ใหม่เลย อันนี้สโลนะคะ แล้วก็เป็นพวกอันนี้นะ เอิ่ม สี สีอ่อนมันจะไม่ค่อยสโลเท่ากับสีเข้มมันก็คือสีเข้มจะสโลทุกอันอะไรประมาณนี้ คือมันจะนิ่มสโลนะคะสีเข้ม แต่สีอ่อนมันบางทีมันก็แข็งๆนะ แต่สโล ก็สีเข้มนะคะ นี่คือ Royal Soft นะคะ แล้วก็เป็นพวกสามสิบบาทก็มีประมาณนี้นะคะ เหลือแค่นี้แล้วนะ พวกสี่สิบบาทนะคะ ก็จะเป็น อันนี้นะคะ ก็เหลือ อันนี้มันมีอยู่สามอัน สามหน้าสามอันค่ะ <laughs> แล้วก็พวกที่เหลือเป็นปังเนยสดนะคะ แล้วก็เป็น บัลล่าซอส เนื้อมันนิ่มนะ สโลนะคะ นี่นะคะ เป็นพวกปังในส่วนนี้รับมานะคะ คือรับมาเยอะมากเพราะ รู้สึกว่ามันนิ่ม slow แล้วมันก็ นะ <laughs> มันก็ดีนะคะ ก็นิ่ม slow แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ก็รับมานะคะ แต่ รับมาแค่นี้นะคะ ก็ไม่รู้ทำไมเราถึงรับมาน้อยนะคะ ก็ราคาสี่สิบก็มีประมาณนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นห้าสิบบาทเหลืออันเดียวนะคะ ห้าสิบบาทเหลือเพียงอันเดียวค่ะ หกสิบบาทเหลือแค่อันเดียวนะคะ เป็นไอศครีมหกสิบ ต่อไปนะคะเป็นแฮมเบอร์เกอร์จัมโบ้โรยงาค่ะ คือมันใหญ่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ คือ ถูกมากๆหนึ่งร้อยยี่สิบเท่านั้นนะ แล้วก็ slow นะคะ แนะนำค่ะ คือนี้ขายถูก ที่สุดแล้ว คือมันใหญ่ด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็รับมาถูกอยู่นะ แล้วก็เลยขายถูกนะคะ นี่นะคะรับมาถูกอยู่นะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์โรยงานะคะ อันนี้มันไม่ได้ slow เพราะถุงนะคะ แฮมเบอร์เกอร์โรย ถ้ามัน slow เพราะถุงมันจะแบบติดติดถุงนิดๆอย่างเงี้ย เอ้ยไม่ใช่ มันจะแบบติดถุงอะ <laughs> นะคะ ก็ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ รู้สึกว่า slow นะคะ ก็ ก็ช่องทางการติดต่อค่ะ G A A L สามสามแปดเจ็ด R นะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดนะคะ หรือจะสั่งสกุชชี่นะคะ ก็สามารถไปสั่งได้ในไลน์นี้นะ แล้วก็เวลาทักนะคะ ก็ขอก็จะให้ทักว่าเหลืออะไรบ้างนะคะ เพราะถ้าแบบ แบบแคปรูปอะไรมาอย่างเงี้ยนะคะ บางอันก็ไม่เหลือนะ ก็จะงงก็คือ ถ้าแบบได้ ไอ ดี ไลน์นะคะ ก็บอกว่าเหลืออะไรบ้างนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อนค่ะบ๊ายบาย